สวัสดีจ้าพบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บอีกแล้วเด้อวันนี้พี่อั๊วะจะมาตำสามเกลอจ้า มีพริกไทย กระเทียม แล้วก็รากผักชีจ้า นี่แหละเขาถึงเรียกสามเกลอจ้ะเพราะว่าไปไหนเขาก็ใส่ด้วยกันจ้าทำอะไรเขาก็ตำด้วยกันจ้ะ แล้วก็ตำไปเลยจ้ะเอาแหลกๆเลยจ้ะได้ประมาณนี้เนาะนี่จะได้แล้วแล้วเราก็มาเตรียมจ้า หมักหมูกันเลยจ้ามีหมูบดครึ่งโลนะจ้าหมูเด้งอีก2 ขีดครึ่งจ้า แล้วเราก็มาเตรียมเทหมูใส่กระมังเลยจ้ะ เตรียมเทเลย เทหมูใส่แล้วก็เอาหมูเด้งใส่ด้วยจ้าหมูเด้งตามลงมาเลยนี่จ้า หน้าตาก็ได้ประมาณนี้จ้า แล้วเราก็จะได้มาปรุงรสกันปรุงรสปรุงเครื่องเลยจ้ะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวเล็กน้อยเด้อไม่ต้องใส่มากนะมันจะเค็มจ้า ใส่ซอสฝาเขียวแล้วเราก็ใส่น้ำตาลเล็กน้อยจ้าน้ำตาลลงไปเลย ใส่ตัดรสนะจ๊ะ แล้วเราก็ใส่ ผงนัวจ้าผงนัวตามลงไปแล้วจ้าใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายดู นี่ก็มาใส่ รสดีแล้วก็ไข่ไก่ลงไปเลยจ้า แล้วก็แป้งมันจ้าใส่แป้งมันลงไปเลย ใส่แป้งมันลงไปเล็กน้อยเด้อไม่ต้องเยอะหลายแล้วก็ น้ำแข็งเล็กน้อยจ้ะไม่ต้องเยอะเด้อ นี่ก็ สามเกลอเราลงไปเลยจ้ะแล้วก็เราก็จะมาใส่น้ำแข็งที่หลังจ้าใส่ลงไปเลยจ้ะ ก้อนสองก้อนก็ใส่ไปเลยจ้ะเวลาเราตีมันจะได้หมูจะได้ขึ้นฟูเนาะนี่จ้าหน้าตาที่เราตีแล้วเด้อเป็นประมาณนี้จ้ะแล้วเราก็จะทิ้งไว้สัก 3-4 ชั่วโมงเลยจ้า แล้วเราก็มาปั่น น้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยจ้า มี พริกกระเทียมน้ำตาลจ้าแล้วก็ใช้พริกขี้หนูลงด้วยนะจ้าแล้วก็รากแล้วก็ต้นผักชีจ้ะไม่ใช่รากจ้ะพูดผิดเด้อ น้ำตาลปี๊บลงไปเลยจ้าทำไมเขาถึงเรียกน้ำตาลปี๊บเนาะแล้วก็ใส่ผงนัวจ้าผงนัวลงไปเลยจ้ะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อแล้วก็น้ำกระเทียมดองจ้าหมดพอดีขอดหมดแล้ว แล้วเราก็จะมาใส่น้ำปลาจ้าน้ำปลาอีก ใส่ไปเลยจ้ะแล้วเราก็ชิมรสชาติเอาเนาะ เราไม่ได้บอกตวงเนาะเพราะว่าเราตวงไม่เป็นจ้ะเพราะว่ารสชาติถูกตามปากจ้ะถูกใจยังไงเราเอาเลยจ้าเพราะว่ารสชาติของคนเราไม่เหมือนกันเนาะ บางคนชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดชอบหวานเนาะแล้วเราก็มาใส่มะนาวจ้าใส่ลงไปหลายๆซีกหลายๆเปียงเลยเด้อนี่เกลือป่นเล็กน้อยเด้อจ้ะเด้อจะได้เค็มๆจ้ะได้เพิ่มความเค็มจ้า นี่เราก็ปั่นเสร็จแล้วเด้อไวๆจ้ะนี่จ้ะหน้าตาน้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็ได้ประมาณนี้เนาะนัวๆเลยจ้า เผ็ดมากเผ็ดน้อยเราก็เอาเลยจ้ะ นี่หมูเด้งเราหมักไว้ 3-4 ชั่วโมงแล้วจ้ะหมักไว้เป็นวันเป็นคืนแล้วจ้ะแล้วเราก็ออกมาแล้วจ้ะโรยต้นหอมเล็กน้อยเด้อ นี่โรยต้นหอมแล้วจ้า แล้วเราก็มาเตรียมห่อกันเลยจ้า นี่จ้ะคือเกี๊ยวจ้ะห่อเลย เราจะทำเกี๊ยว ต้มหมูเด้งจ้ะ นี่จ้ะแล้วก็เอาลงไปจุกๆเลยเด้อเอาหมูเด้งลงไปเต็มๆจุกๆเลยจ้าหั่นไปเลยจ้ะ เราเอาลงไปตักไปเลยจ้ะแล้วเราก็ห่อห่อห่อเสร็จแล้วเราจะได้เอาไปต้มกันจ้านี่เราก็ข้างน้ำไว้เลยเด้อน้ำก็เดือดพุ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 ดไปแล้วจ้ะนี่จ้าแล้วก็เตรียมเอาหมู เด้งลงไปเลยนะจ้าหมูเด้งห่อเกี๊ยวลงไปเลยนี่จ้ะเอาลงไปจนหมดเลยจ้า แล้วเราก็ รอสัก 7-8 นาทีนะจ๊ะต้มให้สุกก่อนจ้ะแล้วเราค่อยมาตักขึ้นกันเลย เอาลงไปให้หมดเลยจ้าอุ้ยหน้าตาน่ากินน่ากินเลยจ้ะ หมูเด้งหมูเด้งเด้งเลยจ้ะนี่จ้าแล้วก็ปั้นไปเลยจ้ะ พอลงไปมันก็ไม่แตกหรอกจ้ะ เอาลงไปให้หมดเลยนี่จ้าโอ้ยแป้งกำลังเริ่มใสจ้ะ แป้งกำลังเริ่มใสดู นี่จ้าเสร็จแล้วจ้าแล้วก็มาฉีดน้ำมันงาเล็กน้อยเด้อโอ้ยน้ำมันงาก็ไม่ค่อยออกเลยจ้ะ น้ำมันงวงน้ำมันงาเรา ฉีดไปเลยจ้ะมันจะได้ใสๆจ้า นี่จ้ะฉีดแล้วเราก็คนคุเละคุเละเด้อนี่จ้ะหน้าตาเป็นประมาณนี้เด้อ เสร็จสิ้นแล้วจ้า เกี๊ยวหมูเด้งจ้ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อแล้วก็โรยกระเทียมเจียวลงไปเล็กน้อยจ้า นี่จ้ะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้า